สวัสดีค่ะ ราศีกันย์ลัคนากันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 22 กันยายนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปปักหลังของเดือนเมษายนนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปใหม่คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัว คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะ คุณมีเช้าวันใหม่ของตัวเองนะ ได้รับคำตอบที่มันชัดเจน รู้ใจตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นแหละ มีเช้าวันใหม่ของตัวเองเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อตัวของคุณเอง อดีตที่ผ่านมามันมีการจบแบบเคลียร์ก็ได้ เพราะ The Sun ขึ้นมานะคะ จบแล้วก็ชัดเจน เก็บอดีตไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ดีๆ คุณคงได้รับบทเรียนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วแหละ มันทำให้คุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น หรือว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ บางคนน่ะ คนรักอาจจะจบแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะคะ คือได้ต่างคนต่างได้รับบทเรียนแล้วก็ ช่วยกันแก้ไขอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะ บางคนนะ สำหรับบางกรณีค่ะ ก็คือต่างคนต่างได้รับบทเรียนจากการที่ทะเลาะกันแล้วจบลงไปเนี่ย วันนี้นะคะ เรากลับมาแก้ไขแล้วก็ทำมันให้ดีขึ้นก็ได้ นะคะ อดีตความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มันจบลงบางกรณีนะคะ คนรักของคุณเขาอาจจะ ไปพบคนใหม่หรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะ คุณจำเป็นที่ต้องเดินจากมา ไม่อยากจากไปหรอกนะ แต่จำเป็นจำใจอะค่ะ ดูแล้วความรักมันไปต่อไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะเป็นคู่กันก็ตามนะคะ แต่ว่ามันมีความเศร้าใจ มีความหดหู่ มันมีความแบบไม่สมหวังอยู่ในนี้ เขาอาจจะเดินจากไปจากคุณก็ได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ คุณคงได้รับบทเรียนนะคะ แล้วก็ในบทเรียนนั้นก็มีสิ่งดีๆนะคะ ให้คุณต้องจดจำด้วย ตอนนี้มันเป็นอารมณ์ความเศร้าความเหงานั่นนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะสำหรับคุณอะอาจจะไปแอบสืบแอบส่องเขาเห็นเขามีความสุขมีคู่อยู่แบบนี้ก็ได้ อารมณ์หดหู่จังเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาปัจจุบัน แฟนเก่าเพื่อนเก่าอดีตเก่าๆนะคะ ที่ทำให้คุณเริ่มแบบคิดถึง อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มต้นติดต่อสื่อสาร นั่นโน่นนี่นะคะ คิดแล้วคิดอีกคิด แล้วก็คิดมากไม่มีความสุขเลยเห็นไหม กับอดีตที่มัน กลายเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยค่ะนะแต่มันก็ยังฝังใจคุณอยู่ คุณก็ยังคิดถึงมันทุกครั้งนะคะ คิด แล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะแก้ไขนะคะ อาจจะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านี่แหละ หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไงก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นความเครียดของคุณเองอะพอนึกถึงทีไรก็เจ็บปวดทุกทีนะคะ อาจจะอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันนั่นแหละคิดถึงอดีตเก่าๆที่เคยทะเลาะกันมีปัญหานะคะ หรือว่าความรักที่มันไม่ได้ดังใจอาจจะ เป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเครียดกังวลวิตกอยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้อะค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองไม่ชัดเจนอะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ถ้ากับเขาเนี่ยสถานะที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าถ้าเรื่องราวเหล่านี้มันจบลงแบบนานไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่อารมณ์ของคุณ อารมณ์ที่อยากจะออกมาจากจุดนั้นตรงนั้นนะคะ เป็นอารมณ์อ่อนไหวของคุณ บางวันก็เข้มแข็งนะคะ บางวันก็อ่อนแอแบบนี้ค่ะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เลยนะคะ หรือว่าคนรักของคุณเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ลึกลับเหลือเกินนะคะ ทำให้คุณไม่อยากจะเป็นตัวเลือกของเขาอยากเดินออกมาจากตรงนี้แล้วนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนมีเสน่ห์ นั่นนู่นนี่นะคะ คุณจริงๆแล้วคุณก็อยากจะได้รับโอกาสแหละ อยากจะมอบโอกาสนะคะ โอกาสให้กับใครเอ่ย Ace of Pentacles นะคะ อยากจะให้โอกาสกับตัวเองนะคะ คุณอยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วค่ะนะ แต่คุณก็ยังเลือกไม่ได้ อยากจะได้รับโอกาสจากเขานะคะ บางครั้งก็อยากจะออกมาจากจุดนั้น ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูก แต่จริงๆแล้วคุณคำตอบคุณรู้ดีอยู่แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณรู้ว่ามันจบแล้วคุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ มีเช้าวันใหม่ของตัวเองคุณรู้อยู่แล้ว แต่ทีนี้คุณยังผูกตัวเองไว้กับจินตนาการ กับความรู้สึกดีๆนะคะ กับอดีตที่ผ่านมาแบบนี้ค่ะ มันทำให้คุณรู้สึก บางครั้งก็ปล่อยวางนะ แต่บางครั้งก็ยังลืมไม่ได้จริงๆ ตัดใจไม่ได้จริงๆนะคะ มันเป็นความผูกพันนะคะ เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เยื่อใยที่ยังมีต่อกันนะคะ มันยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่ราศีกันรักและคิดถึงเนี่ย ที่มีความห่วงใยผูกพันกันนะคะ มีเยื่อใยต่อกันอยู่เนี่ย อาจจะเป็นคุณฝ่ายเดียวหรือว่าเขาด้วยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เขา move on แล้วนะ เขาเป็นคนที่ ใจร้อนนะคะ คิดแล้วทำเลย คิดไวทำไวนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดเช่นกันนะ เป็นคนที่เด็ดขาดอะค่ะ พร้อมที่จะผจญภัยเสมอ อดีตที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือด้วยความไม่พร้อมต่างๆนะคะ อาจจะมีเรื่องการเงินเข้ามาด้วยก็ได้นะ มีความไม่พร้อม มันทำให้ความรักอะค่ะ มันไม่เติบโตสักที ไม่พัฒนาเลยนะคะ จำเป็นที่จะต้องจบมันนะคะ ตัดใจนะคะ ตัดใจอย่างเด็ดขาดเลยเนาะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเติบโตไปแบบช้าๆ ช้าไม่ได้ดั่งใจเขานะคะ เพราะเขาเป็นคนใจร้อนแล้วก็ชัดเจนเด็ดขาดนั่นนู่นนี่นะ ตัดสินใจเขาก็อยากมีความสุขแหละ อยากพบเจอใครสักคนหนึ่งหรือนี่อาจจะเป็นการพบเจอคุณก็ได้ ทีนี้มันเป็นการที่บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าอะไรเอ่ยที่ต่างคนก็ต่างรู้ดีแล้วก็เครียดด้วยนะคะ อาจจะเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่าที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะ เขาอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ แล้วก็บางครั้งเขาก็โกรธคุณด้วย เพราะว่าคุณอาจจะเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้เยอะไปหน่อยก็ได้นะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันสั่นคลอน เขาเครียดเขาคิดมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากเลยนะคะ ถ้าคนหนึ่งชัดเจน เป็นคนตรงๆดูแบบบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ แต่อีกคนนึงยังเป็นเด็กน้อยนะคะ ไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว ยังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อยู่แล้ว แล้วก็นะ มันเป็น energy ที่มันเข้ากันไม่ได้อะค่ะ มันทำให้เครียดให้หนักใจนะคะ The Lover ขึ้นมาทำไมเอ่ย คุณสองคนอาจจะใช้เวลาร่วมกันน้อยไปหน่อยนะคะ หมายถึงว่า มี energy ที่เข้ากันได้ก็จริง แต่ยังขาดการศึกษาเรียนรู้ ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันนะคะ ยังไม่รู้จักกันดีพอนั่นเอง หรือว่าความรักครั้งนี้ค่ะ เป็นรักสามเศร้าจริงๆนะคะ พอมีคน3คนเข้ามา หรือว่านั่นแหละความรักไม่ชัดเจนนะคะ ทำให้เขารู้สึกเครียดกังวลไปหมด และเรื่องราวเหล่านี้อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ เขาก็หงุดหงิดโมโหเหมือนกันนะ เขาก็มีอารมณ์หึงหวงคุณเช่นกัน แล้วก็เหนื่อยด้วย เป็นไปไม่ได้ด้วย คุณเป็นคนที่ ลึกลับซับซ้อนสำหรับเขานะคะ เขาคิดว่าคุณนะมีตัวเลือกเข้ามามากมายด้วยแหละ ด้วยระยะทางหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ เขาก็พยายามปล่อยวางทุกอย่างไม่ยึดติดนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่เช่นกันค่ะ เขาปล่อยวางแล้วล่ะ ปลงแล้วล่ะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาอยากจะไปข้างหน้า แล้วก็ บางกรณีบางคนก็ได้พบกับคนใหม่ๆ คนที่ใช่ด้วยแหละ แล้วก็กำลังจะมีความสุขด้วยนะ เห็นไหม มีเช้าวันใหม่ของตัวเอง จบเรื่องเศร้าๆนะคะ ที่มันไม่ชัดเจนแล้วก็ทำให้เจ็บปวดใจเนี่ยค่ะ เขาคงใช้เวลานะคะ เยียวยาหัวใจมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เขาคิดว่าเขาอยากจะมีเช้าวันใหม่นะคะ อยากจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมจังเลยนะคะ เขาจำเป็นต้องไปเก็บเงินก็ได้ช่วงนี้เก็บเงินเก็บทั้งอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ยังมีความผิดหวังหลงเหลืออยู่ ยังมีความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นอยู่ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นปมฝังใจของเขา ทำให้เขาหวงแหนความโสดก็ได้นะ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตมาเติมเต็มแต่เขาก็ยังไม่มีความไว้วางใจ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันเจ็บปวดเกินไปนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาก็พร้อมเสมอที่จะออกไปแล้วล่ะ ใครที่อยู่ด้วยกันอยู่นะคะ เขาก็ยังเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้นะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแล้วตอนนี้ เขารออย่างเดียวก็คือรอคำตอบที่มันชัดเจนเพื่อที่จะได้ไปข้างหน้านะ ไปพบกับคนใหม่ๆ คนที่เขา คนที่ใช่สำหรับเขาเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขา คนที่อ่อนโยนกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เขาคงจะปิดบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือว่าเย็นชา เพราะเขาจำเป็นที่ต้องไปโฟกัสอย่างอื่น หรือว่าเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ก่อน เขาไม่มั่นใจที่จะมอบ ความรักความสัมพันธ์ให้กับใครอีกอะไรแบบนี้ค่ะ อดีตที่ผ่านมามันต่างคนต่างเหนื่อยนะคะ พยายามแบบ คือมีทั้งโกรธทั้งเยอะแยะไปหมดอะ อารมณ์ที่มัน รุนแรงนะคะ โมโหก็โมโหไปเลยอะไรนั่นนู่นนี่ จนเขาแบบเหนื่อยแล้ว แล้วก็ปล่อยวางปลงทุกอย่าง ตอนนี้เขามีอิสระนะ มีอิสระแล้วก็ รอคอยความพร้อมอีกครั้งหนึ่งที่จะไปข้างหน้าค่ะ ไม่ว่ากับคนเก่าหรือคนใหม่อะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาไม่ผูกติดไม่ยึดติดนะคะ กับใครทั้งนั้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ คุณสองคนมีเส้นบางๆที่กั้นกันอยู่เป็นกำแพงอยู่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ บทสรุปของคุณสองคนค่ะ คนรักของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองอบอุ่นนั่นนู่นนี่นะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะอุดมสมบูรณ์มีความสุขจังเลยนะคะ อาจจะท้องถ้าเป็นผู้หญิงนะ หรือว่าอาจจะกินเยอะนะคะ กินอิ่มนอนอุ่นอาจจะน้ำหนักขึ้นเลยก็ได้ หรือนี่อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ค่ะ ได้รู้คำตอบแล้วด้วย มีทั้งคนใหม่คนเก่าแม่ของลูกแล้วก็คนใหม่ด้วยนะ The Sun ขึ้นมา เขาอาจจะเป็นเหมือนรักแรกพบของคุณเป็นคนที่ใช่นั่นนู่นนี่ หรือตัวคุณเองอาจจะเลือกไม่ได้ก็ได้นะว่า ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะพยายามนะคะพยายามคิด พยายามใช้สมองใช้สติในการคิดนะคะคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดแล้วก็เครียด ระหว่างคนเก่าและคนใหม่ ความรักครั้งนี้เป็นรักสามเศร้านะที่คุณอยากจะออกมาจากตรงนั้นแหละ แต่ก็ยังเฝ้ารออยู่นะคะมีความหวังเล็กๆเล็กๆจริงๆนะจุดเล็กๆของคุณอะ คุณรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของคุณนะคะแต่คุณก็พยายาม balance อารมณ์ของตัวเองนะคะ balance แต่ก็ยังหาทางออกไม่ได้คุณคิดมากเหนื่อยด้วยนะคะ ไม่อยากจะเป็นตัวเลือกตรงนั้นอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อาจจะอยากจะออกมาจากความรู้สึกของตัวเองอะที่มันมีความผูกพันตรงนี้ คุณออกมาแล้วแหละแต่คุณยังตัดใจไม่ได้นั่นแหละนะคุณพยายามอะค่ะแต่ก็ยังมีความหวังเล็กๆนะคะเล็กๆเล็กๆจริงๆว่า นะมันมีการเดินออกมาแล้วก็มีความหวังที่ไปแอบสืบแอบส่องเขาอยู่ตรงนี้แต่เขาพยายามบล็อกคุณนะ แล้วคุณถึงได้คิดมากแบบนี้เขาพยายามออกห่างจากคุณนะพยายามปิดบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารนั่นโน่นนี่นะคุณก็ยังไปข้างหน้าก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่คุณก็ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรมันมีความเศร้าความหดหู่เยอะแยะไปหมดจากการที่เขาเดินจากไปแล้วก็บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารหรือว่านิ่งเงียบเฉยไปเลยอะไรแบบนี้นะคะยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีกันทุกคนเลยนะคะ ถ้ามันหนักอะค่ะก็ปล่อยวางนะคะปล่อยวางก่อนอย่าไปคิดมากนะคะปล่อยวาง ให้มีสติอยู่กับตัวเองก่อนแล้วคุณถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้คิดได้นะคะไปได้ถูกทางนั่นเองค่ะตอนนี้ความรู้สึกนึกคิดมันสับสนมันตีกันไปหมดดังนั้นทางออกค่ะจริงๆแล้วมันอาจจะมีตอนนี้นะคะเรายังทำใจไม่ได้แค่นั้นเองจริงๆคุณออกมาจากตรงนั้นแล้วนะแต่เพียงแค่มันเป็นความผูกพันเป็นเยื่อใยที่ยังมีต่อเขาอยู่นั่นเองนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับวันนี้ไปละพบกันคลิปหน้า